มะเร็งไหนแม่ตรงไหน
เออ เป็นเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
แล้วก็ติดเตียง ก็เหมือนเราตายแล้วฟื้นแหละ
อืม
ไม่เราไม่รู้สึกตัวสี่วันน่ะ หมอเขาก็ให้ญาติเตรียมแล้วนะ เตรียมศาลา
อ๋อ
ก็ก็รอด รอดมาเราก็ดูนี่แหละ
รอดเพราะลูกสาวนี่บ่แม่หรือว่ายังไง
ก็
<laughs>
ก็ก็เราเรามาอยู่พักฟื้นอยู่บ้านน่ะเนาะ
อ๋อ
เราก็ดูเขาเออดูอุ๋งอิงแล้วก็มี
ก็เลยมาดูอุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่ มีกำลังใจ
มีกำลังใจ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆเนาะถ้าถ้าเกิดแม่แข็งแรงนะแม่จะไป
มีกำลังใจฮึดสู้
เออ แม่จะไปให้มาลัยอาจจะไม่เยอะหรอก
จ้า
เพราะว่าเราก็ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ได้ พอได้ จริง ๆวันนี้ทำขนมออกโรงทานนะวันนี้กฐินที่วัด
ก็เพราะมีกำลังใจเพราะลูกสาวเหรอแม่ อ๋อ
ทำบุญกฐินที่วัดแล้วก็มา เออว่า เออ มาก็ อยากมาเจอเขานั่นแหละ
จ้า
เนาะอยากมาเห็น อยากมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องเข้ามาแล้วแม่จะมีเก้าอี้นั่งอยู่เนาะ
จริงๆ
นั่งรอตรงไหน
แฟนอ่ะเขาเป็นคนศรีสะเกษ
อืม
คนบ้านใกล้ๆอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
จ้า
เขาก็เลยเขาก็เลยชอบเขาก็ติดตามมาตั้งแต่แรกเลย
อืม
<laughs> ทีนี้เขาให้เราดู
จ้า
เราก็เลยติดกับเขาด้วย
<laughs>
แล้วก็ดูมาเรื่อยๆอะเนาะดูนอนติดเตียงอยู่ก็ดูอยู่งั้นแหละ
อ๋อขอให้คุณแม่แข็งแรงเด้อ
เราก็ไม่รู้สึก เออ เราก็ไม่รู้สึกเศร้าหรอก เพราะว่า
จ้า
เราก็ดู เออ มีมีกำลังใจเนาะก็ดูไป ก็สั่งเสื้อเขา <laughs> แต่ตอนนี้มันเป็นสีฉูดฉาดเราก็เลยไม่ใส่มา
อืม
สั่งสีชมพูอะชอบชมพู
จ้า
<laughs> ก็
สีม่วงก็มีได้แม่
เออ
ที่มันไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่
ตอนตอนนั้นน่ะ สั่งมาก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่หรอกนะ แต่ก็เราอยากมีไว้แขวนน่ะ เข้าใจไหม
อ๋อ
เราเรารู้สึกศรัทธาใน
อยากมีไว้แขวนดูบ่แม่
ใช่เราเราเราศรัทธาในตัวเขา เราก็เลยอยากมีไว้แขวนน่ะ
อื
เราก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกแต่ว่า
ม
เราอยากเอาไว้แขวนน่ะ
เอาไว้แขวนด
เพื่อที่จะเห็นรูปเขาอยู่อยู่ตรงปกเสื้อ
ู
เออ คือชอบอ่ะ
จ้า
ชอบชอบเด็กคนนี้ไง ชอบว่า เออเขามีอะไรที่พิเศษอ่ะเนาะ
จ้า
จะจะว่าไปอ่ะ คือคือ เราดูแล้วเราสบายใจอ่ะแล้วก็
ฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง ไฟสุมกองแผดเผา ในดวงมาร ทะสถิตในใจ ตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกา สั่นสะท้าน เสด็จสู่สวงสวรรค์ สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย ขอทุกคนยืนขึ้น เพื่อถวายการไว้อาลัย แด่องค์สมเด็จ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ข้าแต่ละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า สายล่าอีสานใต้ ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน สู่สวงสวรรคาลัย สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันกับเช้าวันจันทร์ที่อากาศแปรปรวนอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสายล่าก็กำลังฝนตก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ วันนี้สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับความมีอภินิหาร ความมหัศจรรย์อภินิหารของอุ๋งอิ๋ง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ เราจะไม่พูดมันก็กระไรอยู่เกี่ยวกับ ความเป็นเขาเรียกว่า ความเป็นตัวตนของอิงที่ทุกคนเชื่อว่ามีความมหัศจรรย์ มีพลังงานพิเศษรอบกาย พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาเชื่อ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมืองเขาศรัทธา ไม่ต้องคนอื่นแต่ล่าก็เชื่อและศรัทธาก่อนที่จะมาพูดคุยกันเป็นไงครับภาพบรรยากาศ พิธีสดุดี เชิดชูเกียรติให้กับพระองค์ท่านพระพันปีหลวงหรือพระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์แม่หลวงของปวงชนชาวไทย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเรียกว่าจัด เขาเรียกว่าทำถึง สายล่าประทับใจนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างบอสบอกแล้วว่าจัดไปตาม ความเหมาะสม ทุกสิ่งทุกอย่างจัดโชว์ให้กับ สมกับพระเกียรติของพระองค์ท่านก็มีโชว์โอ้โหสวยเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วที่น่ารัก ไปคู่กันกับสาวน้อยก็คือแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อคืนก็ ร่วมด้วยช่วยกัน แต่งชุดแต่งกายมาแบบเขาเรียกว่าแบบพร้อมเพรียงกัน เป็นการ มองเห็นว่านี่แหละครับพระบารมีของพระองค์ท่านแผ่ไพศาล พี่น้องปวงชนชาวไทยร่วมไว้อาลัยให้กับพระองค์ท่านกันแบบทั่วหน้าทั่วตาเป็นอะไรที่เห็นแล้วก็สุดยอดแล้วคราวนี้เป็นไงครับคลิปเปิดหัวของสายล่า คุณแม่ เอฟ ซี พูดออกมาแบบนี้นี่แหละครับสายล่าก็พูดหลายๆคลิปเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนเราก็จะได้ยินเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ที่ผู้เฒ่าผู้แก่จะออกมาพูดแบบนี้ทุกคนมีความหวัง ทุกคนมีการรอคอยทุกคนมีอะไรที่คล้ายๆกันเกี่ยวกับความรัก ความศรัทธาที่มีให้กับคุณอิงคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้ ก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ในในเม็ดเลือดขาวเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะได้ยินกันมาหลายๆครั้ง คุณหมอก็ สั่งให้ ญาติพี่น้อง ทำใจ ให้เตรียมสถานที่บำเพ็ญกุศลอะไรประมาณนี้นี่แหละครับคุณแม่ก็กลับมาพักฟื้นอยู่บ้าน หลับไม่รู้ตัวไปสี่วัน จนคุณหมอบอกให้ลูกๆหลานๆทำใจนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีอภินิหารคุณแม่ก็ได้กลับมาเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆเป็นภาษาพื้นบ้านเราเลยก็ว่ากลับมาตายอยู่บ้าน นี่แหละ คุณแม่ก็กลับมาพักฟื้นอยู่บ้านแล้วก็ได้ ชม อุ๋งอิ๋ง คุณพ่อเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษคุณพ่อก็มีความเชื่อคุณพ่อก็เอาโทรศัพท์ให้คุณแม่ดู เพื่อเขาเรียกว่าผ่อนคลาย นี่แหละครับดูไปทุกวัน ร่างกายดีทุกวันจนตัวเองภาวนาตัวเองก็ใช้วาจาสิทธิ์ของอิงเหมือนกับที่ทุกคนพูด แม่หายดีแม่จะ มีรางวัลมีมาลัยไปให้ลูกสาว แล้วก็อยากจะเห็นลูกสาวหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ไปหาสักที จนตัวเองคิดว่าสักวัน สักวันจะได้เจอลูกสาวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างใครที่คิดดีทำดีใครที่มีจิตใจที่ดี เขาเรียกว่าหวังอะไรไว้ก็จะได้ ก็จะได้สมหวังของตัวเองคิดว่าสักวันตัวเองจะได้เห็นลูกสาวแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นอะไรที่สมหวังได้เห็นลูกสาวได้ทำตามความที่ตัวเองคิดเอาไว้ นำอะไรมาให้ลูกสาวแล้วก็นำน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวก็เป็นธุรกิจของครอบครัวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าบอกเลยว่า ความมหัศจรรย์ ของอุ๋งอิ๋งมีจริง เขาก็มีให้เราเห็นมีให้เราได้ยินทุกวันเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างกับความเชื่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้ก็พูดเป็นอะไรที่ได้ดีที่สุดพูดอะไรที่เหมือนกับสายล่าคิดอ่ะ น้องเป็นคนที่พิเศษ ใครที่ได้หลงรักเธอแล้วจะไม่ใช่หลงรักเธอใครที่ได้เห็นเธอก็จะหลงรักเธอทันทีนี่แหละครับเป็นเหมือนกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยว่า อุ๋งอิ๋ง อภินิหารมหัศจรรย์วาจาสิทธิ์แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เทพีแห่งโชคลาภ ไม่ต้องดูอื่นดูไกลทุกวันมันแปลกไหมครับ ถ้ามาถามสายล่าไม่แปลกก็เขามีบุญบารมี เป็นเด็กที่มีบุญญาธิการบุญบารมีใหญ่หลวง มีแต่คนนำสิ่งของมาให้อยู่ตลอด อยู่บ้าน ก็มีแต่คนนำเงินนำทองไปให้ถึงบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า ความเป็นอภินิหารความมหัศจรรย์ของ คนคนหนึ่งที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในโลกนี้สายล่าบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดขนาดฝรั่งมังค่าเขายังเชื่อในความเป็นเขาเรียกว่าอภินิหารของน้องทุกสิ่งทุกอย่างมีจริงสายล่าบอกเลยว่ามีจริงครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมคำพูดของแม่ เอฟ ซี ที่เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองแล้วความที่มีอภินิหารความมหัศจรรย์ของอิงเป็นแบบไหนเราได้ยินกันแบบนี้เราได้เห็นกันแบบนี้ใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับส่วนคนที่เขาเชื่อเขาก็ได้ในสิ่งที่ตัวเอง สมหวังดั่งใจปองวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็กลับมาทางชัยภูมินะครับเป็นอะไรที่สุดยอดอีกวันนึงแต่วันนี้สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือนี่แหละครับฝนฝนเปลี่ยนถ่ายฤดูจะมาทุกปีช่วงเขาเก็บเกี่ยวข้าวกันแบบนี้ก็ให้พี่น้องชาวชัยภูมิ ชมสาวน้อยกันแบบมีความสุขนะครับขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้แล้วการเชิดชูสดุดีเฉลิมพระเกียรติให้กับพระองค์ท่านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอะไรที่สุดยอดครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ